ต่อในข้อที่ควรทำ5ข้อ นะฮะข้อแรกฮะ เป็นข้อหลักเรื่องการกินอีกข้อหนึ่ง พูดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับเปิดประเด็นมา อาหารที่ควรกินเป็นข้อแรกคือผักผลไม้สด กินเท่าไหร่ครับครึ่งหนึ่งของความอิ่ม กินก่อนหรือหลังอาหารอื่นครับกินก่อน การทำข้อหนึ่งเนี่ย เป็นหลักประกันสุขภาพ เพราะเราจะได้กินของดี กินของที่มีเอนไซม์ กินของที่มีแร่ธาตุสารอาหารไฟเบอร์ครบ และเป็นการควบคุมน้ำหนักด้วย ทำไมมันจึงคุมน้ำหนักได้ดีครับ เพราะถ้าเราอิ่มด้วยผักเนี่ยอิ่มด้วยผลไม้ไม่หวานเนี่ย ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าแคลอรี่ต่ำ เราจะกินของแคลอรี่ต่ำแต่อิ่มไหมครับอิ่ม ในคนทั่วไปนะฮะผู้หญิง กินอาหารที่เราคุ้นเคยเนี่ยกินข้าวกินกับกินอะไรทั่วไปเนี่ย มื้อหนึ่งเนี่ยเราจะประมาณ 800-900 แคลอรี่ แต่ถ้าในมื้อนี้เราใส่ผักไปสักครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ ถ้าจะหายไป 300-400 แคลอรี่ แล้วถ้ากินอย่างนี้3มื้อนะฮะ ท่านจะหายไป 1,000 แคลอรี่ต่อวัน กินอย่างนี้7วัน หายไป 7,000 แคลอรี่ไขมันละลาย1กิโลดีไหมฮะ ท่านลดน้ำหนักโดยไม่ได้หิวโหย ลดโรคไปในตัว สร้างภาวะภูมิต้านทานภูมิต้านทานมาลงมะเร็งขึ้นมาหมดเลย แถมคุมน้ำหนักตัวได้ด้วย เพราะข้อนี้เป็นข้อประธานของการที่ต้องทำ นะฮะ ทั้งเรื่องของได้สารอาหาร เรื่องการขับถ่าย เรื่องการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้หมดเลย แถมยังเป็นการควบคุมน้ำหนักตัวควบคุมแคลอรี่ด้วย แล้วคุมอะไรอีกเรื่องทราบไหมครับคุมการผิดพลาด จริงๆการที่ให้กินก่อนอาหารอื่นเนี่ยผมเน้นเรื่องเอนไซม์นะ แต่มันทำให้เรากินอาหารสีเทาน้อยลง อาหารสีดำนี่ แทบไม่เหลือที่ว่างมันกินเลย เพราะพวกพืชผักผลไม้พวกนี้เป็นอาหารสีขาว กินแล้วไม่มีโรคเลย ไอ้พวกสีเทาก่อโรคได้บ้างพอเรากินเข้ามามันก็เจือจางหมดเลย เพราะอาหารอื่นๆที่ตามมาเนี่ยมันจะลดพิษสงลง เนื้อสัตว์ที่อาจจะเรากินเนื้อหมูติดไปในวันนี้มันก็เลยไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเรากินเนื้อปลาไม่เป็นไรเลยใช่ไหมฮะ กินเห็ดนี่ส่งเสริมเลยหลังจากเรากินผัก เพราะฉะนั้นความรุนแรงจะลดลง ในคำแนะนำผมเนี่ย กินผลไม้หวานได้นะฮะกิน ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ขนุน มะม่วงสุกทุเรียนกินได้ครับ ไม่ต้องงด แต่ต้องกินก่อนหรือหลังอาหารอื่นฮะ กินหลังก็กินก่อนก็แย่เลยสิกินหลัง กินผักผลไม้เข้าไปเต็มก่อนกระเพาะก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถกินทุเรียน2ลูกได้ เพราะอะไรครับกระเพาะมันเต็มแล้ว แทนที่เรากิน2ลูกเราเหลือพูเดียว เพราะว่าพูเดียวก็ถึงคอแล้ว แต่ถ้าเรากินตอนท้องว่างเนี่ยเราเบรกไม่อยู่ครับของชอบ เราก็เลยกินทุเรียน2ลูกเลย นั้นข้อหนึ่งเนี่ยเป็นหลักประกันสุขภาพเลยถ้าเราเริ่มต้นมื้ออาหารแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะเบรกตัวเองได้ อันนี้เป็นกลยุทธ์ ส่วนข้อที่2นะฮะ ต้องรับประทานอาหาร ที่เป็นข้าวขัดขาว นะฮะไม่กินข้าวขาวแต่ต้องลดลงเมื่ออายุมากขึ้น เมื่อช่วงกลางวันบอกอัตราส่วนไปแล้วใช่ไหมครับ30สักเท่าไหร่ดีฮะเกณฑ์คร่าวๆ2ทัพพีนะฮะ40ทัพพีครึ่ง50นี่ทัพพีเดียว60ก็ครึ่งทัพพี นะฮะ ไม่ต้องมากกว่านี้อีกแล้ว ขัดอกขัดใจมากเลยนะข้อนี้ จะคบกันไม่ได้ก็ข้อนี้นะฮะ ลองทำดูนะครับ ส่วนข้อ3ต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ30นาที ผมคิดว่าทางหน่วยส่งเสริมสุขภาพ ของโรงพยาบาลบางระกำ ก็คงมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว ผมคงไม่บรรยายบนเวทีนะฮะ แต่ก็อยากจะบอกข้อดีและข้อเสียอ้าวออกกำลังกายมีข้อเสียด้วย รู้ไหมฮะออกกำลังกายมีข้อเสีย ออกมากเกิน เป็นข้อเสีย ทุกอย่างไม่มีว่ามากเกินแล้วดีฮะ เอาที่ปลอดภัยเลยนะ คือครึ่งชั่วโมง นะฮะ แล้วก็ปลอดภัยตามสุขภาพ บางคนมีข้อจำกัดเรื่องข้อเข่า ก็ต้องระวัง แต่ถ้าไม่มีข้อจำกัดก็ตามสะดวกนะฮะ ตั้งชมรมก็ได้เป็นส่วนตัวก็ได้ ข้อแนะนำพื้นฐานเนี่ยครึ่งชั่วโมง แต่ระดับที่ได้ประโยชน์คือต้องมีเหงื่อออก เหตุที่ต้องมีเหงื่อออกเพราะว่าเราจะต้องขับของเสียทิ้งทางต่อมเหงื่อ แล้วการที่เราเหงื่อออกเนี่ยเราจะเหนื่อยแล้วเราหอบหายใจ มันจะเป็นการล้าง ลมชายปอดเรา ข้อสำคัญที่สุดคือเราได้หมุนเวียนน้ำเหลือง น้ำเหลืองเนี่ยมันอยู่ น้ำเหลืองนี่คือน้ำเลือด ที่ออกมานอกหลอดเลือด แล้วเข้ามากำจัดเชื้อโรคกับมะเร็งในเนื้อเยื่อ เพราะว่าเซลล์มะเร็งไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดเชื้อโรคไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดมันอยู่ในเนื้อเยื่อ ร่างกายเราส่งหน่วยล่าสังหารออกมาจากหลอดเลือดคือออกมากับน้ำเหลือง ไอตัวที่ออกมาคือเม็ดเลือดขาวกับภูมิต้านทาน มันก็มากำจัดเชื้อโรคกำจัดมะเร็งอยู่นอกหลอดเลือด แต่ปรากฏว่า ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ถูกเรียกกลับคืน เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกาย ไอ้พวกน้ำเหลืองที่ออกอยู่เหนือไหปลาร้าตรงนี้ไม่เป็นไรมันไหลกลับได้ฮะ น้ำเหลืองเนี่ยจะไหลคืนตัวเราตรง หลอดน้ำเหลืองข้างหลอดเลือดดำใหญ่สองข้างเนี้ย ถ้าเราจับดูมันจะเต้นอันนี้หลอดเลือดแดงชิดออกไปมันเป็นหลอดเลือดดำชิดออกไปทีเป็นหลอดน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นเราสามารถบริหารน้ำเหลืองได้ด้วยการออกกำลังกาย ถ้าเราไม่มีโอกาสออกกำลังกายนอนกลางคืน ให้หาหมอนสูงๆหนุน นะฮะปลายเท้าไว้สักอย่างน้อย ครึ่งถึง1 ชั่วโมง เพื่อดึงน้ำเหลืองกลับจากส่วนล่างกลับเข้ามาที่หลอดเลือดตรงนี้ อันนี้จะได้ประโยชน์มากเลย หรือบางคน อยู่ในภาวะที่เคลื่อนไหวไม่ได้การนวดไล่น้ำเหลืองช่วยได้ช่วยสร้างภูมิต้านทานช่วยหมุนเวียนภูมิต้านทานกลับมา แต่ถ้าเรามีโอกาสออกกำลังกายมันได้โดยธรรมชาติอันนี้ง่าย อันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ได้ขับของเสียได้หมุนเวียนน้ำเหลือง ทำให้ต่อมเหงื่อเราเปิด เพื่อช่วยให้ไตเราเบาลง ไม่ใช่อะไรปุ๊บก็ผ่านทางฉี่หมด ทั้งยาทั้งของเสียถ้าเหงื่อเราออกเนี่ยไตเราจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกาย นอกจากนั้นมันยังทำให้เรามีความสุขด้วย มีสารเอนโดรฟินหลั่งนะครับ ภาวะจิตใจเราผ่อนคลาย ถ้าเราออกกำลังกายเรามีสมาธิจิตเราก็จะผ่อนคลายได้ด้วย ประโยชน์อีกสารพัดนะครับวันนี้เอาย่อๆสำหรับประโยชน์การออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายมาก อายุสั้นครับ เพราะอะไรครับเหมือนรถแท็กซี่ วิ่งทั้งวันไม่ได้หยุดเลยอันนี้เกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายถูกต้องเนี่ย มันก็จะมีแต่ด้านบวกนะครับ ต่อไปข้อที่4ฮะ ต้องนอนหลับอย่างน้อยวันละ4 ชั่วโมง ช่วงไหนที่มันมีประโยชน์สูงสุดทราบไหมครับในช่วงเวลากลางคืน ที่หลับแล้วได้ประโยชน์มากที่สุด 4 ทุ่มถึงตี 2ตี 5นั่น สำหรับคนที่ อยู่ในวัยหนุ่มสาวหรือวัยที่ซ่อมสร้าง แต่สำหรับผู้สูงอายุนะฮะพูดเผื่อไว้เลย นอน4 ทุ่มตื่นตี 2ไม่ต้องวิตกกังวล เพราะอะไรครับร่างกายมันพอแล้ว แต่สำหรับคนที่อยู่ในวัยรุ่นอาจจะต้องถึงตี 5เหมือนที่น้องบอก เพราะฉะนั้นผมให้เกณฑ์ขั้นต่ำสำหรับเผื่อผู้สูงอายุไว้ ทำไมจึงเป็น4 ทุ่มถึงตี 2เพราะร่างกายมนุษย์เนี่ยถูกกำหนดให้หลับกลางคืน ธรรมชาติกำหนดเลยฮะ กำหนดผ่านฮอร์โมน ตอนหัวค่ำเนี่ยเราจะมีฮอร์โมนจากต่อมเหนือสมองทำให้เราง่วง เขาเรียกเมลาโทนินฮอร์โมน เวลาง่วงเราก็จะ เริ่มหลับ เวลาเราหลับสนิทเนี่ยนะฮะ มันจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองเรียกว่า growth hormone พวกนี้เป็นตัวแม่งานในการซ่อมร่างกายเราหมดเลย เมื่อซ่อมเสร็จตื่นปุ๊บเราจะสดชื่น ความอ่อนล้าอ่อนเพลียมันจะหมดไป เท่ากับเรา reset ตัวเองใหม่สร้างตัวเองใหม่ขึ้นมา ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ทุกคืนเนี่ย ร่างกายเราก็จะเสื่อมโทรมช้าเพราะเราซ่อมได้หมด จะสังเกตไหมครับบางคนไปช่วยงาน3 วันไม่ได้นอนเลยโทรมไหมฮะ โทรมบางคนป่วยเลย เพราะเราไม่สามารถซ่อมตัวเองใช้คืนได้ทัน เพราะฉะนั้นพยายามจัดเวลานี่ให้เรานอน 4 ทุ่มถึงตี 2ให้ได้จะดีที่สุดนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ลำบากครับละครหลังข่าวจะจบไป5 ทุ่ม กว่าจะไปอาบน้ำอีกเที่ยงคืนถึงนอนบางคนไปเล่นเฟซต่ออีกนอนตี 1 ตี 2นะฮะ อันนั้นก็ท่านก็ต้องจัดเอาต้องเลือกเอานะครับว่า เราจะทำให้ร่างกายเรา ซ่อมสร้างได้ดีที่สุดเนี่ยเราจะเลือกอะไร ช่วงเช้าผมเน้นอาหารมื้อไหนมื้อเย็น อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะเป็นอุปสรรคมากในการซ่อมสร้าง เพราะถ้าเรากินอาหารตอนทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยนะฮะ แล้วกินเป็นดินเนอร์จัดเต็มด้วยเนี่ย คืนนั้นท่านจะฝันร้ายทั้งคืนเลย นอนไม่หลับนะฮะ ร่างกายจะโทรมมากเลย แล้วก็เกิดของเสียมากด้วย เกิดไขมันตกค้างน้ำตาลตกค้างยุ่งวุ่นวายไปหมดเลย เพราะถ้าเราสามารถทำตัวเป็นพระได้ กินอาหารจบที่มื้อเที่ยง มื้อเย็นถ้าไม่เกิดอาการหิวไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายสามารถงดได้โดยไม่เกิดโทษและเกิดคุณด้วยนะฮะไม่เกิดโทษอย่างเดียว ลองทำดู แต่ถ้าไม่ไหว ก็ผักช่วยได้น้ำช่วยได้นะครับ ถ้าใครทำอย่างนี้ได้สุดเป๊ะสุดนิ่งเลยครับสุดเนียบเลย นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดฮะ ถ้าเราทำได้ ถ้าเรื่องการนอนหลับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆข้อสุดท้ายครับคืออะไรครับ จินตนาการเชิงบวก อันนี้ตรงกันข้ามกับจินตนาการเชิงลบที่ห้าม เราสามารถสร้างชีวิตเราได้ใหม่ นะครับทั้งชีวิตเลย ด้วยจินตนาการเชิงบวก เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะเป็นการลงทุนที่ไม่ต้องใช้ตังค์เลย เพียงเราคิด สิ่งที่ดีนะฮะ เราก็ได้แล้ว ยิ่งเราลงมือทำเราก็ยิ่งได้ เพราะการที่เราจะคิด เนี่ยครับมันจะต้องมีการร่วมกันระหว่างสมองกับจิต สมองเป็นตัวคิดจิตเป็นตัวกำหนด ถ้าเราคิดแต่สิ่งที่ดีนะฮะ สิ่งที่ดีก็จะไหลพรั่งพรูเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกเรา จิตใต้สำนึกเรามันมีส่วนสำคัญอยู่ส่วนเขาเรียกว่าส่วนสัญญา มันจะเก็บสะสมไว้เลยนะครับในสิ่งที่ดี ถ้าเรายิ่งลงมือปฏิบัติยิ่งได้ใหญ่ แล้วถ้าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราสะสมแต่เรื่องดี เป็นไปไม่ได้เลยครับที่ชีวิตเราจะไม่ดี เพราะว่าจิตวิญญาณเราดีหมด ร่างกายเราดี เราก็จะไม่มีพฤติกรรมในทางที่เสีย ไม่ใช่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะฮะ ท่านจะเป็นคนที่คิดร้ายยากมากเลย ท่านจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายท่านจะเป็นคนที่ เวลาโกรธแล้วเนี่ย จะวางได้เร็ว จริงๆอารมณ์มนุษย์เนี่ยมี3ฝ่ายนะฮะ อารมณ์ฝ่ายย่ำแย่ที่สุดคืออารมณ์เครียดฝ่ายร้าย มีอารมณ์สุขนะที่เรารู้สึกว่ามันดี แต่จริงๆแล้วทางศาสนาพุทธ อารมณ์อะไรดีสุดครับ อุเบกขาเคยได้ยินไหมฮะ อุเบกขาคือการปล่อยวาง ปล่อยวางอันนี้คือสุขสมบูรณ์ฮะ เพราะมันจะไม่ทุกข์อีก เราเป็นสุขเนี่ยเราอาจจะทุกข์ได้นะฮะ ตอนนี้การฝึกอุเบกขาเนี่ยก็จำเป็น เดี๋ยวนี้ผมอุเบกขาได้เร็ว ผมก็เป็นคนที่ขี้โมโหนะฮะโมโหง่าย เมื่อก่อนเนี่ยโมโหทีนึงบางทีวันสองวันยังไม่หยุดอ่ะยังโมโหอยู่เลยฮะ เดี๋ยวนี้สามารถตัดอารมณ์โมโหเนี่ยให้เหลือภายใน 1-2 นาทีได้ ผมได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ วิธีฝึกเนี่ยนะฮะง่ายๆ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยมันจะง่ายเลย คือมันเป็นเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วเราอย่าไปฝืนมัน คืออย่าไปยึดมัน ถ้าเราไม่ยึดเราปล่อยวางเนี่ยนะฮะ เราจะเข้าสู่อารมณ์อุเบกขาง่าย มีโครงการพระราชดำริที่จังหวัดเพชรบุรีอยู่โครงการหนึ่ง ที่ในหลวงท่านริเริ่มขึ้นชื่อมันเนี่ยอุเบกขามากเลย คือโครงการอะไรครับ ช่างหัวมัน <laughs> เมื่อไหร่ที่เราช่างหัวมันได้เนี่ยฮะ มันสุดยอดนะฮะ วันนี้ถูกโกงเงินไป 10,000 บาท ถ้าไม่ช่างหัวมันเนี่ยจะต้องยิงมันให้ตายแล้วนะ ต้องฆ่ามันให้ได้ฮะ ทั้งยิงทั้งฆ่าเขามันก็ยังไม่ได้คืนนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหลายในชีวิตย่ำแย่ไปหมดเลย ไหนๆก็ไม่ได้แล้วฮะ เพราะมันโกงเราไปมันไปเจ๊งหมดเลย เอามันตายเนี่ยเราก็แย่ด้วย สุดท้ายคือ ผมช่างหัวมันเลยฮะ แล้วเวลาช่างเนี่ยผมช่างได้จริงนะ เดี๋ยวนี้พยายามเข้าสู่โครงการพระราชดำริเร็วมากเลยฮะ มันเป็นอีกเรื่องนะที่เราต้องฝึก พวกนี้ฝึกได้นะฮะจิตมนุษย์นี่ฝึกได้เชื่อไหมครับ ฝึกได้หมดฮะ ขึ้นอยู่ว่าเราไปฝึกอะไร เราฝึกข้อ5นะฮะ ฝึกคิดบวก ฝึกจินตนาการเชิงบวก ผมมีตัวอย่างเล็กๆนะฮะก่อนจะปิดการบรรยายในวันนี้แล้วเดี๋ยวท่านเตรียมคำถามได้ ตอนที่ผมเป็นนักเรียนแพทย์ อยู่ที่ศิริราชนะฮะ ปีสุดท้าย ต้องออกตรวจคนไข้ ไปคนไข้เขาเรียกว่าวอร์ด ศัลยกรรมกระดูกชาย คือเป็นที่คน เกี่ยวเขาเรียกโรคกระดูกอะเขาเรียกออร์โธปิดิก ตอนผมไปเนี่ยมีคนไข้อยู่20คนนอนเต็มฮะโรงพยาบาลศิริราชไม่เคยเตียงว่าง ก็มีคนไข้อยู่2คน นอนอยู่คนละมุม แต่มาในเวลาอันใกล้เคียงกัน อายุใกล้เคียง40กว่า อุบัติเหตุเดียวกันรถชน อีกคนหนึ่งนะ ทั้งสองคนเนี่ยขาขาด มันบังเอิญเลยขาดข้างเดียวกันจำไม่ได้เลยซ้ายหรือขวา ขาดเหนือหัวเข่า ตอนมาก็ทุลักทุเลมาทั้งคู่ฮะ คุณหมอก็ต้องตัดขาฮะเพราะมันเละไปหมดแล้ว ตัดขาเนี่ยยังกลับไม่ได้ครับต้องรักษาแผล แล้วก็เตรียมใส่ขาเทียม ไอ้เหนือหัวเข่าเนี่ยเขาเรียกเป็นผู้พิการแล้วฮะ แต่ถ้าต่ำกว่าเข่าเนี่ยมันยังใส่ขาเทียมแล้วเดินได้คล่อง เพราะตรงข้อต่อนี่สำคัญ ปรากฏว่าสัปดาห์แรกยังไม่เห็นความแตกต่างของสองคน เพราะยังเจ็บแผลอยู่สารวนวุ่นวายว่าทำแผลพอสัปดาห์ที่สองเห็นความแตกต่าง คนไข้คนแรก วันสัปดาห์ที่สองแผลหายเจ็บแล้วแทนที่จะหน้าตาดีขึ้น กับยิ่งทุกข์ใหญ่ฮะไอ้สัปดาห์แรกมัวแต่ยุ่งกับความเจ็บปวดสัปดาห์ที่สองไม่เจ็บปวดแล้วไปทุกข์เกี่ยวกับตัวเอง นะฮะ สัปดาห์ที่สามยิ่งไปใหญ่เลย แต่คนไข้คนที่สองเนี่ยฮะ สัปดาห์ที่สองพอหายแผลหายเจ็บเริ่มอารมณ์ดีแล้ว เริ่มพูดจา คุยกับ คนไข้เตียงข้างๆแล้ว ผมไปสัปดาห์ที่สองนี่แซวผมเลยนะ คุยแบบสนุกเลยฮะ สัปดาห์ที่สามเนี่ยก็เพลกฮะยังไม่ได้ใส่ขาเทียมฮะไปเยี่ยมเตียงนู้นเตียงนี้เลยไปให้ความบันเทิงกับเตียงอื่นเลย ส่วนคนไข้คนแรกนอนจมเลยฮะถอนหายใจเฮือกเฮือกหน้าคิ้วขมวด ความทุกข์ตลอดน้ำตาไหลเป็นบางครั้งด้วยอีกคนหนึ่งไปให้ความบันเทิงคนอื่นเลย ขาขาดเหมือนกันเท่ากันเรื่องเดียวกัน สองคนนี้ต่างกันที่อะไรทราบไหมครับ เขาคิดคนละอย่าง คนไข้คนแรกคิดอะไรทราบไหมครับ คิดในส่วนที่ขาด ขาขาดไปแล้วคุณหมอจะให้ผมอารมณ์ดีได้ยังไงฮะผมเป็นผู้พิการตลอดชีวิต นะครับ ผมไม่เหมือนคนอื่นอีกแล้วชีวิตผมเนี่ย ย่ำแย่ นะผมต้องเป็นผู้พิการ ผมก็เลยต้องทุกข์ ผมก็ไม่เถียงฮะ ผมก็สงสัยว่าไอ้คนที่สองทำไมมันอารมณ์ดี ถามบอกพี่ทำไมอารมณ์ดีจังเลยคุณหมอผมโชคดีมากเฮ้ยขาขาดโชคดีไง ผมเนี่ยเสียขาไปข้างหนึ่ง แต่ว่าชีวิตผมยังสมบูรณ์อยู่เลยนะฮะ ผมไม่ตายนี่ดีมากแล้วเนี่ย ผมยังสามารถทำมาหากินได้ แล้วผมก็ยังอารมณ์ดีอยู่เลยหมอไม่เชื่อเนี่ย เพราะเขามองส่วนที่เหลือ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอาการ32ใช่ไหม มันยังเหลือตั้ง31มันมองส่วน31อยู่ไอ้ส่วนหนึ่งส่วนไม่มอง ส่วนไอ้คนแรกฮะ32มันมองส่วนที่หายอยู่ทุกวันเลยไอ้ส่วนที่เหลือ31ไม่ได้มองคุณค่าเลยฮะ ว่าไอ้ส่วนอื่นๆเนี่ยมันยังมีประโยชน์อีกเยอะ อันนี้คือการมอง การมองก็จะสร้างอารมณ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะสร้างอารมณ์บวกได้เราต้องมองเลยฮะ มองส่วนที่มี พึงพอใจกับส่วนที่เราเป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ชีวิตเรามองแต่ส่วนที่ขาด คุณมี100 ล้านคุณยังจนอยู่เลย นะอีกคนหนึ่งมีเงินเก็บในแบงค์10,000 เดียวรวยแล้วครับ เพราะว่ามันพอมันมองในส่วนที่มี เรื่องพวกนี้ท่านไปดูพิจารณาดูนะฮะหลายๆคนเนี่ยสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง โดยการมองแต่ส่วนที่ขาด ไม่ได้มองส่วนที่เรามีเลย เมื่อไหร่ที่เราพึงพอใจแต่ส่วนที่เรามี นั่นคือความสุขแล้วนะครับ ก็หวังว่าเป็นข้อคิดข้อเตือนใจเล็กน้อยๆนะที่จะทำให้พวกเรา สามารถนะฮะไปดำรงชีวิต วันนี้ไม่ได้มาเรื่องสุขภาพอย่างเดียวฮะ ผมอยากใช้คำว่าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี นะให้กับตัวเรา ทำได้เลยครับข้อ5ถ้าท่านทำข้อ5สำเร็จข้ออื่นดีหมดเลย สุขภาพที่ดีมันจะตามมา แต่ถ้าทำข้อ1ทั้งวันเลยฮะไอ้ข้อจินตนาการเชิงลบทั้งวันข้ออื่นเจ๊งหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเลือกข้อ1ที่เป็นข้อห้าม หรือเลือกทำข้อ5ที่เป็นข้อที่ควรทำนะครับ